<coughs> ขอเจริญสุขสวัสดีตอนเย็นนะ บนก่อนสงน้ำนะเออ เดินไปส่งน้ำก็บนไป อ่ะ อ่ามากับเรื่องของอันนี้ก็ ผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้วเหมือนกัน แต่ก็ ยังไม่มีฟิลที่จะเล่านะ นะเพราะว่ามัน เล่าไปหลายๆครั้งแล้ว อ่าเกี่ยวกับเรื่องแบบ ประมาณนี้นะ ข่าวที่ว่า พระฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนะมาลองใช้ศัพท์ตรงๆดูดิว่ามัน ว่ามันจะแบรนด์มันจะอะไรไหมนะ เออ คำศัพท์มันแรงไปนะนะบางทีก็อาตมาจะชอบใช้คำเลี่ยงเออทำร้ายตัวเองบ้างแล้วก็อะไรบ้างเอาคำตรงๆเลย นะ คาดว่าฆ่าตัวตายด้วยเพราะว่าท่านเขียนจดหมาย เขียนจดหมายเอาไว้ แต่ความแต่ความเป็นจริงไม่รู้ว่าฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม ก็ไม่รู้ ที่มีหลวงตารูปหนึ่ง ท่านไปฆ่าตัวตายโดยการเผานั่งยางตัวเอง อ่าหน้าลาน เจดีย์นะในวัดของท่านนะ เออเริ่มแล้วแถวไหนไม่รู้วัดแถวไหนไม่รู้นะ อืม ถ้าใครติดตามข่าวก็ น่าจะรู้นะ เออ เผานั่งยางตัวเอง อืม เผาเลย แน่นอนเลย <laughs> นะ อาตมาเคยบอกไว้แล้วข่าวประมาณนี้อาตมาไม่ได้ บ่ บ่เคยว่าดีจักเทื่อนะอืมไม่ได้สนไม่ได้สนใจนะคนที่พระที่มัน ฆ่าไอ้อะไรฆ่าตัวตายเนี่ย อ่า อืม นะ เป็นโยมก็อันนี้อยู่แล้ว อืมเป็นโยมอาตมาก็ยังว่ามัน มัน อ่าเบิดปัญญานะเบิดปัญญาคักเนาะ เออขาโตตายอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย บ่ได้เงือดได้งอเลยอาตมา อืม อ่ะ อืม เนี่ยเป็นพระ บ่นก็บ่นบ่นไปหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ย อืมดีแล้ว ก็คงเป็นกรรมของท่านน่ะนะ อืมตายแล้วอืมอยู่ไปก็ ไปไปสอนญาติโยมทำไมสอนญาติโยมได้ไง อืม เวลาเทศเวลาสอนญาติโยมเนี่ย อ่า เทศหวานสอนหวานเนี่ย พระเนี่ยนะอืม โยมต้องมีสติในการใช้ชีวิต จะทำอะไรเราต้องมีสติ ตั้งสตินะ ใช้ปัญญา อืม ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ทำเสียงให้มันไพเราะเข้าไว้ สุขุมนุ่มลึกเข้าไว้ อาตมาดีกว่า ขวานผ่าซากกันไปเนี่ย เออ พูดให้มันเกิดปัญญาไม่ได้พูดให้มันใครมาชอบ นะอาตมาเนี่ย อืม ไม่เคยว่าดีจักเทื่อได้เนี่ย อืม ตายไปกับมีแต่ว่าตายไปดีแหละสิว่าจังซี่แหละ <laughs> เอออยู่ไปกับบ่บ่เกิดประโยชน์ น่าจะของยังเฮ็ด มันบาปมันบาปเยอะนะ บาปมากทุกศาสนาด้วย มันมีคำสอนอยู่ นะ เออ ทำไมเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม น้อยใจ น้อยใจ น้อยใจในคณะสงฆ์ด้วยบอกว่าน้อยใจ พระเนี่ยในคณะสงฆ์ไม่ อะไรกันเนี่ยอืม แล้วก็ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเจดีย์ไม่เสร็จสิ้นสักทีเจดีย์ที่เจดีย์นั่นแหละเจดีย์ที่ ท่านไปไปไปเผาตัวเองอยู่หน้าเจดีย์นั่นแหละ อืม เครียดเรื่องสร้างเจดีย์ <laughs> อันนี้ก็ อันนี้ก็ยิ่งจะ อาตมาถ้าว่าด่าผีได้หรือไปด่าผีด่าผีพระเลย นะ อืม <coughs> เกี่ยวกับไม่มีเงินสร้างเจดีย์ต่อ <laughs> ไร้สาระ เออ ไร้สาระมากๆเออ ใครจะอะไรยังไงก็ แล้วแต่นะแต่อาตมาว่ามันเป็นเหตุผลที่ปัญญาอ่อนและไร้สาระ อืมเรื่องการก่อทรงก่อสร้างเนี่ย มันพูดไปหลายครั้งแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่ของพระ นะ สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์โน่นนี่นั่น อืม หน้าที่ของพระพระจะเอาเงินจากที่ไหนล่ะถ้าว่าเป็นพระจริงๆมันไม่มีเงินหรอกนะ อืม พระเจ้าไม่ให้ยุ่งนะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย นะ อืมแล้วมันจะใช่หน้าที่พระได้ไง เรื่องการก่อทรงก่อสร้างเนี่ย มันเป็นเรื่องของโยมนู่น อืม โยมพอมีปัจจุปัจจัยก็เออมาสร้างกัน เออพระหน้าที่ของพระคือศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาพระธรรมคำสอนและนำมาประพฤติปฏิบัติเออ เกิดผลเกิดประโยชน์แล้วก็มาสั่งสอนญาติโยมเผยแผ่ออกไป เนี่ยหน้าที่พระ แค่นี้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมแค่นี้ ไม่จำเป็นต้องมาเรี่ยรายเงิน ทำผ้าป่ากฐินสร้างโน่นสร้างนี่ นะ อืมใครสร้างก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่านะมันก็ถ้าสร้างกันทั้งนั้นแหละทุกวันเนี่ย แต่มันใช่หน้าที่ไหมพูดถึงหน้าที่มันไม่ใช่ นะมีนะมีพระธรรมมี พระธรรมวินัยข้อไหนไหมว่าให้พระต้องไปแบกปูนปล่อยไป ไอ้นั่นเนี่ย เออไปผสมปูนไปยืนคุมงานก่อสร้างไปออกแบบสถาปนิกนู่นนี่นั่น นะภิกษุทั้งหลาย อืมจงเทคานตรงนี้ตั้งเสากี่เมตรเอียงองศามีไหมไม่มี พุทธประวัติในพุทธประวัติมีไหมพระพุทธเจ้าสร้าง วิหารลานเจดีย์ เออไม่มีนะ อืม มีแต่พระพุทธเจ้าพิมพิสารไอ้ใครอีก อ่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเหรอ อ่าหมอชีวกะโกมารภัจ อ่า ก็มีอีกหลายๆคนที่มาสร้างอะไรวัดเวฬุวันวัดมหาวันวัดอัมพวันอะไรเนี่ย นะ สร้างวัดสร้างวาสร้างนั่นสร้างนี่นะ พระพุทธองค์ก็ยังไม่ได้สร้างเองเลย นะ อ่า ท่านก็อยู่ในป่าของท่าน นะใครอยากสร้างให้ท่านก็สร้างไปสร้างไปแล้วก็นิมนต์ท่านไปจำพรรษาท่านก็ไม่ได้จำพรรษาแบบว่าจะ จำนานนะก็มีวัดที่จำพรรษานานก็มีวัดที่จำพรรษาน้อยๆท่านก็อยู่ไม่ติดที่เห็นไหมพระอยู่ไม่ติดที่ นะ อืมท่านไม่ยึดในสมบัติสมอะไร อืมไม่ได้ไปครองวัด หวงวัดหวงวาอยู่ติดวัดมันก็หวงวัดอย่างนั้นน่ะ นะนี่แหละ เรียกว่าไม่ยึดติดกับอะไรนะ เข้าใจไหม อืมแล้วทุกวันก็สร้างใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นผู้นำพาไม่ได้เป็นผู้นำในการก่อสร้างนะ ท่านเป็นผู้นำเกี่ยวกับการหลุดพ้นเกี่ยวกับการ เออ การบอก อ่าเรื่องราวอะไรอ่ะ อ่าเป็นผู้นำเกี่ยวกับ สิ่ง ความเป็นจริงอ่ะอืม เกี่ยวกับความจริงสัจจะความจริง เออธรรมะนะ อืมทำดีละชั่ว อืม นะ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ <coughs> อืม เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเขียนในจดหมายหมดนะที่บอกว่า เหตุผลที่ อ่าฆ่าตัวตายโดยการเผาตัวเองเผานั่งยางเนี่ย ท่านก็เขียนไปนะมันก็มีบทความในนั้นน่ะลองไปหาดูดิข่าว เออ ก็กราบนะเออน้อยใจคณะสงฆ์ด้วยแล้วก็อะไรทำ อะไรทำเรื่องไปขอนู่นนี่นั่นกับคณะสงฆ์แล้วก็ไม่ถูกกับพระในคณะสงฆ์ อะไรสักอย่างเนี่ยอืม อืม กราบขอขมาอภัยพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เออที่ต้องทำอย่างนี้อะไรที่ต้องฆ่าตัวตายนะ เออ โดยไม่มีใครเอ่อเกี่ยวข้องไม่ต้องสืบสืบสาวเล่าเรื่องอะไรเงี้ยทางดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปท่านก็เขียนละเอียดเลยนะท่านบอกท่านทำเองด้วยการอย่างนี้นี้นั่นนะ เออเกี่ยวกับนี่แหละ ไม่มีปัจจัยอะไรเนี่ยสร้างเจดงเจดีย์เครียดกับเรื่องเงินเนี่ยนะ มันไม่สมควรที่จะไปเครียดกับเรื่องเงินกับกับเรื่องเจดีย์ เข้าใจไหม อืม มันจะสร้างเสร็จไม่เสร็จก็ปล่อยไว้นี่อืมเดี๋ยวโยมเขาเข้ามาเห็นเขามีจิตเลื่อมใสศรัทธาเดี๋ยวเขามาบูรณะเขามาสร้างเองอืมปล่อยมันเดี๋ยวมันเป็นไปตามกรรมของมันก็กัมมุนาวัตติโลโกอยู่แล้ว อืมมันถึงวาระ ที่มันจะมีคนมา ทำบุญทำทานคนที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวมันเขาก็มาทำเองท่านไม่ต้องไป เอ่ออะไรแสวงหาไม่ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของ สมณะศากยบุตร เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย อืมถ้าบ่นให้ผีได้นี่ บ่นผีหลวงตาเนี่ย บ่นไปก็เท่านั้นแหละบ่นตัวนี้บ่นให้โยมที่ฟังเนี่ยให้มันเป็น เกิดปัญญา อืม บ่นให้เกิดปัญญาไม่ได้บ่นให้ใครมาชอบหรอกนะ ไม่ต้องการให้ใครมาชอบ อ่า จะเกลียดก็แล้วแต่ก็บอกแต่อาตมาไม่ได้สน <laughs> ไม่สนโลกนานแล้ว อืม ถ้าอาตมาสนโลกหรือแคร์ใครเนี่ยอาตมาไม่ได้มามา มาบ่นอะไรอย่างนี้ให้ฟังหรอกนะ อืม นะ น้อยใจในคณะสงฆ์ <laughs> อืม โอ้ย คณะสงฆ์คณะสงฆ์เขามีเหตุผลของเขาแหละ อืม หรือว่าไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกกันกับพระในคณะสงฆ์พระสังฆาธิการไม่ถูกก็ไปแคร์ทำไมอ่ะ เออ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เออ อืม ไปเผาตัวเองหน้าเจดีย์ อืม คือคงอยากจะคิดอย่างนั้นมันสร้างให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะไปยึดเนี่ย หลวงตาท่านมรณภาพไป แล้วมรณะมรณภาพไปอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมรู้เลยว่าไป ทางไปอยู่ตรงไหน ก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ ก็อยู่นั่นแหละเฝ้าเจดีย์อยู่นั่นแหละ อ่าตอนนี้พูดถึง เรื่องของ หลังความตายแล้วนะอืม จิตมันยึดอยู่ตรงไหนอ่ะมันยึดอยู่ตรงเจดีย์มันก็อยู่เจดีย์สิ อืม ไปจุติจุติจุติแล้วก็ ชาติเนี่ย ชาติเป็นอะไร เปรตอสุรกาย อ่าหรือ หรือเป็นผีนั่นแหละนะอืม นั่นแหละชาติแปลว่าเกิด อ่าจุติจุติแปลว่าตายจุติปุ๊บ จุติปุ๊บสัมภเวสีสัมภเวสีคือไปอ่าจุติปุ๊บ ไปเป็นสัมภเวสีเสี้ยวเดียวสัมภเวสีคือจิตคำคำว่าจิตสุดท้ายเขาเรียกสัมภเวสีมันสิแวบเดียว ไม่ใช่สัมภเวสีมาล่องลอยไม่มี สัมภเวสีคือ อ่ากำลังสวะกำลังแสวงหาที่จะไปเกิดนะ เออ อะไรใครอะไรโทรมา อืมคำว่าแสวอ่าคำว่าสัมภเวสีนี่มันกำลังแสวงหาที่จะไปเกิดที่จะไปชาติชาติแปลว่าเกิดหรือปฏิสนธินั่นแหละ นะ มันเป็นเสี้ยววินาทีเดียวที่มันเป็นสัมภเวสีอ่ะพอมันไปหาที่เกิดแล้วปุ๊บ มันหาที่เกิดไม่ใช่ตัวเองหานะ นะ คือไอ้จิตสุดท้ายนี่แหละ มันจะเป็นตัวบ่งบอก ความดีความชั่วด้วยนู่นนี่นั่น มันติดตรงไหนอ่ะ เจดีย์ อ่าก็ไปชาติ เป็น นั่นแหละเปรตอสุรกาย เป็นผีเป็นสางไปนั่นแหละ อืมไปเกิดเป็นอย่างนั้นภพภูมินั้นนะ ที่บอกว่าเป็นผีทำไมเขายังไม่ไปโกงไปเกิดมันก็ไปเกิดแล้วคนยังคนมันไม่เข้าใจไง นึกว่าเป็นผีนั่นมันยังไม่ไปเกิดก็มันเกิดไปเป็นผีไง ก็เดี๋ยวมัน ชดใช้กรรมในภพภูมิผีเนี่ย ก่อนอืม อืมถ้ามันรู้ที่ไปเดี๋ยวมันไปเองมันถึงว่าละกรรมหมดกรรมหมดเวรหมดกรรมที่บอกไว้นะ เออไปเป็นผีเฝ้าเจดีย์ที่เรียกว่าอะไร หลายๆอ่าที่ คุ้นคุ้นหูกันอ่ะคืออะไรปู่โสมเฝ้าทรัพย์ นั่นแหละนะ มันก็คือผีเฝ้าสมบัตินั่นแหละ เออสมบัติที่ยังยึดติด เหมือนกันนะผู้หลงผู้เฒ่าของสิ ห่วงลูกห่วงหลานห่วง เฮือนห่วงซ่านห่วงไฮ่ห่วงนา อ่าก็อยู่ไสแหละ คันบ่ปล่อยบ่ว่างมันก็สิอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ที่ดินเจ้าของมันติ เออกลายไปเป็นผีไฮ่ผีนา ผีป่าผีแถนไปกัน อืมเท่านั้น <coughs> นะเพิ่นก็ยังสอนให้ อ่า มีทานเด้อศีลเด้อภาวนาเด้อ เออเพิ่นยังสอนให้เฮ็ดดีเฮ็ดงาม เออตายไปแล้วจิตมันยังสิไปจับอยู่ในความดี มันยังสิไปในสิ่งที่ดี อืม ทำไมท่านถึงสอนให้ทำบุญทำทาน อืมทำไมท่านไม่สอนให้ทำ อ่า ทำชั่วฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อืม อืม ถ้าทำชั่วทำอะไรมัน จิตมันจะคิดดีได้ไหมจิตมันคิดดีไม่ได้ มันก็ไปชั่ว ถ้าจิตมันติดแต่อยู่กับบุญกุศลมันก็ไปตามบุญตามกุศลนี่ จิตสุดท้ายที่บอกสัมภเวสีเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะไปไหนนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วหลวงตาก็นั่นแหละ ปู่โสมเผ่าทรัพย์มันแหละอืม แล้วมันก็บ่งบอก ได้อีกหลายๆอย่างว่าพระที่ฆ่าตัวตายมึงบวชมามึงไม่ได้ศึกษาหาเหวอะไรน่ะอืมถ้าศึกษาก็คงไม่ไปทำอย่างเงี้ย เออมันว่ามันเป็นกรรมที่หนักมากมันบาปหนัก อืม อกตัญญูด้วย นะ <coughs> บิดามารดาผู้ให้เลือดเนื้อ อืม ก็จะเลี้ยงเลี้ยงมาผ้าใหญ่ ไปขาตัวตายอืม ก็อกตัญญูต่อบิดามารดาด้วยไหม เออ บางคนยังเป็นนักศึกษายัง น้อยยังหนุ่มยังน้อยก็ไปฆ่าตัวตาย นะ พ่อแม่บ่สนใจพ่อแม่สิเพิ่นสิเสียใจ มันได้เลี้ยงมาพาใหญ่ซะสิ แม่ซะสิคลอดซะสิหยังออกมา เสียเลือดเสียอะไร นะ เนี่ยมันบาปมากจะฆ่าตัวตายนี่ นะก็เลยพูดอย่างให้เกิดปัญญาเรื่องฆ่าตัวตายโยมก็พอโยมแล้วนะ มาเป็นพระอีกนะเป็นพระมันควรที่จะมีปัญญา เออควรจะมีปัญญามากกว่านี้นะมาหอดเลยบอนสงน้ำสงทาก็ได้ อืม <coughs> จมแล้วก็สิสงน้ำอันนี้ <coughs> นะ <coughs> ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อย หอบแห้งๆเนาะ อืมบางมือก็เมื่อยบางมือก็บ่เมื่อย แล้วแต่มือแต่เว้น คือกันนั่นล่ะแต่ละมือแต่ละมือเอาไปเอาไปเป็นมืออย่าไปไปคิดมื้อวานนี่ก็อย่า มื้อวานก็เศร้าคิดมันมื้อวานก็เป็นเรื่องของมื้อวานมื้ออื่นอย่าเพิ่งไปคิดฮอดมันเอามื้อเนี่ย ลางมื้อก็เมื่อยลางมื้อก็ดี ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังนั่นล่ะตายบ่ตายก็เบิ่งมื้อเดียวนี่ล่ะ อืม ตื่นขึ้นมาพุ่นล่ะจังจังคิด อืม อืมคิดกับ คิดกับเจ้าของคิดอยู่กับตัวเจ้าของน่ะ อืม เบิ่งลมหายใจเจ้าของ <laughs> บ่ต้องไปคิดจักหน่อย อืมจักหน่อยอาตมาสิไปอาบน้ำไปสรงน้ำ ต้องไปหยิบสบู่ต้องไปลงน้ำต้องไปหยัง <coughs> มันบ่ขึ้นมาดอก อืมมันสิได้ลงอยู่บ่นี่ ย่าง กลิ้งคุลุตกลงไปนี่หัวกระแทกปูน มรณภาพก็ได้ อะไรมันไม่แน่ไม่นอน นะ สิ่งที่แน่นอนก็คือ สิ่งที่ไม่แน่นอน และสิ่งที่ไม่แน่นอนนั่นแหละคือสิ่งที่แน่นอนนะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันปรับเปลี่ยนไปตามกรรมเลยตลอดเวลาเอาแค่นี้ละสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร